แต่ดูจาก ดูจากการทำรถแล้วนี่ผมว่าไม่ได้คนธรรมดาแน่นอนเดี๋ยวผมพามาชมครับถ้าดูจากทรงรถแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ใช่รถเที่ยวแน่นอนสไตล์นี้ไม่ใช่รถเที่ยวน่าจะเป็นรถแข่ง แบบแข่งแบบเต็มลำอ่ะ
Gotta go, only tell the ton of things, no need to explain, always in my lane. I wish I could, I wish I could just go. No time, no time, no time. Ain't got no time. No time, no time, no time. Not on my dime. They watching, hawk eyes, beady, trying to see how I'm living, sneaky, nah.
อันนี้ขออนุญาตเจ้าของรถก่อนเลยนะเพราะว่า รถมาถึงเราเนี่ยเราอาจจะมีการเปิดเผยให้ดูว่าคันนี้มีอะไรบ้าง โอ้โห สาบานว่ารถเที่ยว สาบาน ว่าว่าออฟโรดเหรอเนี่ยดูดิดูเทอร์โบ ตายให้ตายเหอะ ดูวินครับ แปดสองเจ็ดสี่ สภาพนี้ ผมว่า ไม่ไหวละ จะทำแบบว่าทำแบบเกลี้ยงๆไม่ได้ก็เจ้าของรถได้มีการ guideline นะครับมาบอกกับเราเบื้องต้นแล้วว่าอยากได้คันนี้ใน step แบบทำสีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใน VIGO แล้วก็จะมีการอุดรูอีกมั้ง ถ้าจะไม่ผิดอุดรูที่แบบ อุดรูที่ที่ไม่ได้ใช้อ่ะแต่นี่ก็อุดมาแล้วนะ แต่จะอุดอีกอุดที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวผมจะอุด หม้อลมเบรกให้ รูหม้อลมเบรกแล้วก็รูแกนพวงมาลัยเดี๋ยวผมอุดให้เลยดีไหมพี่ จะจะได้ไม่มีรูเลยนะฮะคันนี้ก็แบบเนียนๆเลยแล้วกัน เดี๋ยวขอชมขออนุญาตชม รอบๆก่อนโอ้แต่ช่วงล่างนี่เราไม่รู้เลยนะโอ้ช่วงล่างน่าจะเป็นคิงโอ้ ยอด ภายในดูภายในกันหน่อยดีกว่า ไม่เหลืออะไรแล้วอะดูดิ ไม่เหลืออะไรแล้วอะทุกอย่างอุดหมดแล้วเนาะ เหลือแค่แอร์ กับปั๊มคลัตช์แกนพวงมาลัย เดี๋ยวผมจะอุดแกนพวงมาลัยกับหม้อลมเบรกดีกว่า ดีไหมพี่
อุดให้หมดเลย
ให้มันเป็นบลูทูธเลยเดี๋ยวอุดให้หมดเลย นะครับก็ คันนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันนะอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ ลูกค้าบอกว่าเอาแบบ เต็มที่เลย ในเรื่อง body body ได้เห็นบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการทำ side rail ด้วย นะครับวันนี้รถได้ VIGO อันนี้ได้ถึงอู่ เจ เอฟ เรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นขามุกของ Toyota Fortuner นะครับเป็น Fortuner ตัวใหม่ คันนี้ครับผมอยากจะให้โชว์ในเรื่องความเนียนของพื้นกระบะ นะครับในในคันนี้เนี่ยในการทำใน step คันนี้เขาน่าจะมีการแบบ เอาคือคือมีการเว้ามาแล้วเนี่ย น่าจะมีโชว์ของแต่งหลังแบบเทพๆเลยล่ะเราก็เลยมีการเก็บลอนลอนกระบะตะเข็บกระบะพวกนี้นะครับเนี่ย คือเอากลับมาให้มันเหมือนเดิมมากที่สุดดีกว่าผมใช้คำว่าให้ออกมาแบบสวยที่สุดเลยนะครับแผลเล็กๆน้อยๆนี่คือไล่เก็บให้หมดเลยในพื้นกระบะกับด้านนอกนี่ ใสพอกันครับมาดูด้านดูด้านข้างแล้วกันนี่ นะครับคันนี้กระบะเป็นหัวเดี่ยวย่นสั้นคันนี้คือสั้นแบบสั้นมากนะครับก็จะเหลือแค่นิดเดียวแบบนี้ นะครับใต้ท้องเราพ่นไปแล้วนะครับแล้วพ่นเป็นสีกันกระแทกของแรปเตอร์ไปเรียบร้อยมาดูกันหน่อยก็ได้เนี่ยนี่ นี่ตามซุ้มครับนี่ก็จะได้แบบรายละเอียดสวยๆแบบนี้เลยพื้นกระบะ ด้านใต้ท้องก็สวยครับเพราะว่าคันนี้เป็นผลงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอารมณ์ขาวมุกก็จะมีความเขาเรียกว่าประกายมุกที่มันเล่นได้เล่นได้หลายหลายแสงนะครับ ก็ทั้งด้านนอกและก็ด้านในจริงๆชิ้นส่วนอะไหล่ต่อไปเนี่ย ที่กำลังทยอยพ่นเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ body กับชิ้นส่วนอะไหล่เล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราไปรอชมขั้นตอนต่อไปแล้วกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้หัวเก๋งเราก็ เขาเรียกว่าทำพื้นให้สวยเหมือนด้านนอกนะครับพื้นเนี่ยจะไม่มีรอยต่อเลยจะเรียบเนียนไปหมดเลยเพราะว่าเจ้าของบอกว่าอยากเอาพื้นด้านในไว้โชว์คอนโซลก็ไม่มีจะมีแค่แป๊บอย่างเดียวเลยเราก็ เก็บด้านในรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะครับอันนี้ด้านในห้องโดยสารกำลังไล่รายละเอียด ไปดูด้านในห้องเครื่องหน่อยแล้วกันครับในห้องเครื่องนะครับคันนี้ก็มีการอุดรูหมดทุกอย่างเลย นะครับเหลือแค่ มาลมเบรกแกนพวงมาลัยปั๊มคลัตช์จะเหลือแค่นี้เองที่เหลือก็คือจะอุดหมดเลยแอร์เออยังไม่มีเลยครับคันนี้ก็ได้รายละเอียดอีกหนึ่งรายละเอียดเดี๋ยวต้องเอาใจช่วยครับว่า ในการพ่นอะไหล่ของคันนี้นะครับพ่น body ของคันนี้เนี่ย จะสวยงามแค่ไหนครับเดี๋ยวไปรอติดตามชมกันครับ เรารื้อออกมาหมดแล้วคันนี้ช่วงล่างมาเป็นแบบ ต้องการทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะมีการรื้อหมดเลย นะครับอันนี้ก่อนทำ ลองดูนะครับคือรายละเอียดรถก่อนทำเนี่ยมีการเชื่อมมามีทุกอย่างมานะครับเราจะมีการปั่นสนิมให้นะครับเนี่ยตามพวกนี้มีการปั่นสนิมให้หมดเลย นะครับแล้วก็คันนี้ไฮไลท์ไม่ได้จบแค่การพ่นกันสนิมอย่างเดียวนะมันจะมีไฮไลท์ต่างๆหลายๆอย่างเลยเดี๋ยวผมจะต้องพามาชมรายละเอียดไฮไลท์กันแล้วกันนะครับอ่ะมาดูชุด เพลาหน้า นะครับคันนี้เป็นเป็นคานเพชรมาแล้ว นะครับเป็นคานเพชรมา คานเพชรเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงเลยดูจุดยึดดูอะไรพวกนี้เลยแข็งแรงมากครับนะครับหนาด้วยแล้วก็ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมีการปั่นให้หมดเลยครับ
อันนี้น่าจะเป็นแบบเหมือนคอนเซปต์แบบเอาไว้โชว์อ่ะ
เอาไว้โชว์เลยใช่ไหม
อ่าแต่จริงๆแล้วถ้าอยากลุยก็ลุยได้นะ
แล้วแล้วมัน เป็นไปได้เหรอมันทำได้เหรอ
อืม ทำได้
ทำได้แล้วใช่ไหม
ทำได้
อ่ะมาขอชมด้านหน้าหน่อย นะชุดนี้ก็เหมือนเดิมนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มีการเก็บรายละเอียดเรื่องน็อตให้ใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
นะครับนี่ เรื่องน็อตทุกอย่างก็ เก็บให้ใหม่
ใช่น็อตใหม่
อ่า
อ่าน็อตใหม่หมดนะครับแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆพวกคานหน้าคานหลัง
อ่า
อ่าพวก arm
ไหนขอไปดูคานหน่อยเลย
อ่า arm ใช่มา
มัน มันสามารถปกติเคยเห็นแต่ดำกับเทา
ใช่
อันนี้เรามาแบบบอลเลย
อันนี้เป็นสีบอลเลยอ่าเป็นสีเฉพาะพ่นเหล็กโดยเฉพาะด้วยนะ
บอลเลย อ่าอ่าอ่า
อ่าไม่ได้สีรถยนต์นะ
ครับ
เป็นสีพ่นเหล็กโดยเฉพาะเลย
อันเนี้ยถ้าหลับตามองอ่ะมันจะเป็นอารมณ์เดียวกับสมัยก่อนบิ๊กฟุต
ใช่
ใช่ไหมครับ
อารมณ์นั้นอารมณ์แบบพวก Monster อ่ะอ่าอืม
อารมณ์แบบ อ่า บิ๊กฟุตเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่จริงๆอ่ะเรายังนึกภาพไม่ออกเลยนะ
อ่า
ยังนึกภาพไม่ออกเลยเดี๋ยวต้องไปเอาใจช่วยกันตอนที่มันรวมร่างกันแล้วว่ามันจะสวยงามแค่ไหน
ใช่ คอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ของลูกค้าเลย
เออ
อยากได้แบบนี้
ครับ
เราก็จัดให้
อ่ะ
อ่า
แต่เราก็ยังอิงความเดิมๆอยู่เป็นบางอย่างก็คือเป็นเพลากลาง
ใช่ โปรแกรมสีดำ
นะครับเพลากลางเอ่อกระปุกพวงมาลัยนะพวกนี้ก็ยังเป็นของเดิมๆอยู่
ใช่ครับ
ที่แรกเขาบอกว่าอยากให้มันเป็นเทาหมดเลยแต่เราก็บอกว่าเออมันต้องมีแยกไว้บ้างนะ
อ่าให้มันดูตัดสีหน่อย
ใช่
ครับ
นะครับอ่ะอาร์มลิงก์ทุกอย่างเลย
อ่า ใช่
นี้หมดเลย
หมดทุกอย่าง
เป็นสีบอล
อืม
แม้กระทั่งจานเบรกคาลิเปอร์เบรก
ใช่ครับ
นะครับพวกนี้เราก็จะพ่นสีทนความร้อนให้ในตัว
อ่า ใช่พวกนี้เป็นสีทนความร้อน
นะครับ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็นไฮไลท์หลักเลย
อืม
ไปชมกันหน่อยครับ
ไปดูแชสซีกัน
นี่
ฝ่าจะได้แบบเนี้ยลองดูคลิปเก่าๆดูจะเป็นเหล็กจะเป็นเราจะปั่นถึงเหล็กหมดเลย
อ่าอ่า ครับ
อ่าถึงจะได้เป็นสีแบบเขาเรียกว่าเป็นสีพ่นเหล็กมันก็จะบาง
อืม ยากนะเพราะว่ารถอะมีมีการเชื่อมมาด้วยมีอะไรหลายๆอย่างเราก็ลอกให้เกลี้ยงเลยแล้วก็
ๆใช่ใช่ครับใช่ ใช่
พ่นใหม่
พ่นใหม่
พ่นใหม่อันนี้จริงๆต้องเรียกว่าเป็นระบบระบบโช้คเป็นระบบอะไร
อ่า
four link เหรอ
อันนี้อ่าเป็นระบบ coilover โช้คแหละ
coilover โช้คใช่ไหม
อืมจะมีเสาขึ้นมา
อ่าอ่า
อ่าคราวนี้เดี๋ยวประกอบเสร็จผมว่าสวยแน่นอน
อืมอืม
อ่า ตามคอนเซปต์ลูกค้าเลยที่อยากได้
โอ้โหอ่ะดูด้านหลังครับมาดูชัสซีด้านหลัง
อ่า ครับ
โอ้โห
เนี่ยสีเนี่ยจริงๆแล้วสีเนี่ยลักษณะสีมันจะออกเป็นแบบกึ่งมันกึ่งเงา
ใช่ครับใช่
อ่าจะไม่ด้านนะจะเป็นสีออกแบบกึ่งมันหน่อยก็คือแบบจะเงาก็แบบไม่ได้เงาแวบอ่ะอ่าสีเฉพาะพวกเหล็กจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ อืมอืมอืม มันจะมีความนวลและหนานะ
ใช่ ใช่มีความหนาแล้วก็มีความยึดเกาะของของเหล็ก
ใช่ ใช่แล้วก็สำคัญสำคัญคือมันเป็นสีที่กันสนิมโดยเฉพาะด้วย
โดยตรง ใช่ครับใช่
นะครับ
แต่สีเนี่ยมันอาจจะเฉพาะนิดนึงจะมีโทนเฉพาะหน่อยอ่าอาจจะแต่งแบบเป็นตามใจเราไม่ค่อยได้
ใช่ ใช่
อ่า
ก็ เดี๋ยวรอดูครับว่าเรารวมร่างแล้ว <laughs> มันจะเป็นยังไง
ครับ
ต้องเอาใจช่วยหน่อยครับว่าในสเต็ป VIGO คันนี้เป็นยังไงบ้างไป
สวยแน่นอน
คนรักสิ่งนี้เป็นร้อยน้องน้องสิเก้าสิบเอาเลยมาอย่างนี้ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่บริเวณอูซี่จาบอดี้ช็อปที่อูซี่จาบอดี้ช็อปที่อูซี่จาบอดี้ช็อปก็อูซี่จาบอดี้ช็อปปังเลย ก็อูซี่จาบอดี้ช็อปปังเลย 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 ก็อูซี่ Body Shop ก็อูซีจา Body Shop ก็อูซีจา Body Shop ก็อูซีจา Body Shop
เดี๋ยววันนี้เราเปิดไมโครเวฟหน่อยว่ามีอะไรในไมโครเวฟของเรามา
อ่า
อ่านี่ไมโครเวฟอุ้ยอุ่นๆเลย เป็น
สวยไหม
ห้องพ่นสีอ่าอันนี้เราก็
ครับ
พ่นสีเขาเรียกว่าชุด roll bar ชุด side rail
อ่า
อ่ารอบคันของ VIGO เค ที เอ็ม
นี่ ก็โหตอนนี้มองนึกภาพไม่ออกนะว่าอะไรมันคืออะไรเพราะว่าจริงๆงานเหล็กเนี่ย
ใช่
งานเหล็กที่ใส่เนี่ยพอๆกับเชสซีเลยนะ
พอๆกันเลย
พอๆกับเชสซีเลย
คันนี้คูณสองเลยอ่ะบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่า
อืม อืม
เหล็กเยอะมากแล้วก็ใช้สีจำนวนพอสมควรเลยกับพ่นเหล็กโดยเฉพาะชิ้นนี้แต่ออกมาได้สวยงามจริง
ครับ ใช่ อืม
นี่เห็นไหมรายละเอียดสี่ชนิดเนี้ยที่บอกนะมันรัดเหล็กได้สวยมากมันโชว์เนื้องานเหล็กได้สวยจริงถ้าเหล็กเรียบมันยิ่งสวยเลย อ่าแล้วก็ความคงทนพอสมควรเลย
อ๋อ แต่ต้องบอกว่าพื้นฐานอะไหล่บางบางส่วนเนี่ยอันนี้เราส่งไป powder coat มาแล้ว
ถูกต้อง
นะครับเป็นพื้นพื้นก็คือเป็นพื้นสีดำเป็น powder coat มา
อ่า
แล้วเราก็มาลงสีใหม่มันถึงจะเรียบแบบนี้นี่
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับโหคือตอนนี้แยกไม่ออกเลยว่าเหล็กคือชิ้นส่วนตรงไหนแต่ถ้าจับใจความได้คืออันนี้เป็นชิ้นส่วนหนึ่งคือบันไดละ
เป็น บันไดข้างอ่าอันนี้เป็นถาดหลัง
อ่าอันนี้คืออะไร อ๋อถาดหลังด้วย
เป็นถาดหลังอ่าเป็นอาถาดล็อกวินหลังอ่ะประมาณนั้น
จริงถ้ามองมองเผินๆนะนะคันนี้รวมกับรถขาวแล้วเนี่ยจริงๆสีส้มอ่ะมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ กับรถสีขาวเลยนะ
ถูกต้องครับ
เยอะเหมือนกัน
ห้าสิบห้าสิบเลย
นะครับก็เดี๋ยวต้องไปรอชมนะตอนที่เราประกอบรวมร่างคันนี้ให้เรียบร้อยนะครับว่า
ครับ
VIGO เค ที เอ็ม คันนี้จะสวยงามแค่ไหนครับ
วีโก้สีช่วงล่างแบบ เค ที เอ็ม เลย
อ่า
อ่าเป็นสีส้มเลย อ่าสีส้มอันนี้เป็นสีเฉพาะเลยนะ
อ่า
บอกแล้วว่าเป็นสีแบบกันสนิมแบบสีส้ม
อืมอืม
อ่าค่อนข้างที่จะออกแปลกตาหน่อย
คืออารมณ์เดียวกับมอไซค์ เค ที เอ็ม ที่เขาเรียกว่าเฟรม
อ่าเฟรม
เฟรมจะเป็นสีส้ม
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ body เนี่ยจะเป็นสีขาวแซมแซม
อืมแต่อันนี้เราตั้งชื่อขึ้นมาเองนะแต่ลูกค้าเขาเป็นอาจจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ว่ากันอีกทีนึงเขาต้องการสีส้มแบบนี้แล้วก็เป็นเพลาสี
อ่าอ่าอ่า อืมอืมอืม
บอล
อ่า
อ่าแล้วก็รถเป็นสีขาว
อุ้ย
อ่าทำ restore แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
คันนี้อ่ะ ขอเจาะลึกหน่อยคันนี้ถ้าดูจากด้านข้างแล้วก็คือรถวีโก้หัวเดียว
มา เป็นรถวีโก้หัวเดียวอันนี้เป็นการวางคานแล้ว
ครับ
เป็นเรียกว่า coilover โช้คสีส้มเลย
ขอโชว์เออเออ
อ่าเป็นรถลิงก์
อ่าอ่า
อ่าอันนี้ถือว่าสุดนะ
เอ้ยจริงๆถ้าหลับหลับตาเนี่ยเรามองอย่างหนึ่งอ่ะก็คือเป็น เค ที เอ็ม ใส่โช้คคิง
โอ้โห
นะ
สุดคือถ้าเป็นก็สุดในรุ่นแล้วกัน
เออแต่คันนี้ก็เป็น
อ่า
โช้คกับสปริงเป็นคิงด้วยนะ
ใช่เป็นคิงด้วย
ใช่ไหมคิงด้วย
นี่
นี่โอ้โหดูดิ
มาให้ดูรายละเอียดว่าคันนี้ทำแบบแบบตัวถังแบบ
เท่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการอุดรูห้องเครื่อง
นี่ ครับ
อ่ามีการทำสีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีการถอดอะไรทั้งหมดเขาเรียกว่าเอาง่ายๆคือปิ้งกระดองแหละ
อืม อ่า ใช่
ถ้าเป็นรถเก๋งเขาเรียกปิ้งกระดองอ่า
body ช่วงล่างนะแล้วก็แต่ใน
บอดี้ช่วงล่าง
step เครื่องอ่ะลูกค้าทำมาแล้วเนาะ
ลูกค้าทำมาแล้วเครื่องใช่ครับก็จะอ่า
พอทำมาแล้ว ก็ วันนี้มาอัปเดตให้ดูหน่อยเพราะว่าต่างคนต่างอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเชสซีส้มมันคือรถอะไร
ใช่ครับ
แล้ว body ขาวกับเชสซีส้มมันเป็นยังไงวันนี้ออกมาแล้วในรูปแบบสไตล์
นี่
VIGO เค ที เอ็มนั่น
อ่ะ หล่อๆเลย
ในส่วนด้านหลังเนี่ยโอ้โหคือถ้านอนแบบเนี้ยนอนมองแบบเนี้ยมันความรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เรานอนประกอบรถบังคับอยู่หรือเปล่า
ใช่คือพูดในเห็นในภาพอาจจะยังมองภาพไม่ออกนะแต่ถ้าเกิดเจอคันนี้ลองมานั่งแบบท่านี้มองดูใต้ท้อง
ครับ อืม
โอ้โห
คือแบบ
มันมันทั้งขาวทั้งสีส้มทั้งสีบอล
ครับอืม
ดูรายละเอียดแบบมองแล้วสะอาดตามากอ่ะ
อืม
เนี่ยเห็นไหมมองแล้วแบบถ้ามันยังไม่ได้ลุยนะสะอาดสวยมาก
ใช่ แล้วก็อุปกรณ์ของแต่ละอย่างแต่ของคันนี้ที่แต่ละอย่างที่ที่ที่ทำมาเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้เขาเรียก four link
โฟลิง
ใช่ไหม
ใช่ครับ
four link ประกอบไปด้วยพวกโช้คคิงพวก bump stop เนี่ยโอ้โหดูดิ
อ่า
มันเนียนตามันละเอียดมันแบบ
ใช่
อันนี้แหละคือเป็นรายละเอียดอีกหนึ่งอย่างที่บอกว่าเป็น guideline ที่คนที่มองว่าเชสซีอยากเปลี่ยนแนวทางไม่อยากได้สีดำ
อ่า ใช่
วันนี้ทำให้เห็นแล้ว
ใช่
เราใช้คำว่าคันแรกของเราดีกว่า
คันแรกเลยสีนี้
คันแรก
แต่ถ้าคันไหนคันไหนอยากได้สีแปลกกว่านี้จัดให้นะ
ใช่ อยากได้รถสีน้ำเงินเชสซีสีส้มเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ได้ครับสีมันมีอยู่แล้วไม่มีปัญหาเลยเดี๋ยวเราจัดให้
<laughs> ได้ ได้ สเต็ปถ้าสเต็ป monster หรือสเต็ปโชว์อะมาจัดให้ครับ
ก็เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวอีกสักอีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อีกสักหน่อยนึง
นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆในเรื่อง body แล้วก็ขัดสีเก็บงานพวกนี้ก็จะสวยละ
อ่า ใช่ครับใช่ครับ อ่าครับเพราะมันจะมีพวกเขาเรียกว่าเอ่อ side rail มี roll bar
ใช่
เราต้องอาจจะเก็บรายละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะจริงๆครับ
อืม นะครับทำรถแต่ละคันเนี่ยมันใช้เวลาแล้วก็จินตนาการต้องได้ด้วยนะ
ใช่
<laughs> คันนี้เพิ่งเห็นภาพจากรถตัวเองที่ทำมาแล้วก็เห็นว่ามันออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้
ใช่ครับ
Two thousand years later.
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเรื่องงาน body กับในเรื่องงานช่วงล่างนะครับที่ที่เราได้ประกอบได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าอาจจะต้องไปมีการทำเครื่องยนต์หรือเก็บรายละเอียดอื่นๆตามที่ลูกค้าต้องการต่อนะครับในสไตล์ VIGO เค ที เอ็ม คันนี้ผมว่าออกมาแบบนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับได้อีกอีกหนึ่งแนวนะครับก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าของรถนะครับที่ไว้วางใจผลงาน เจ เอฟ นะครับให้เราดูแลนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมว่าอาจจะต้องไปอู่กายสายไฟซิ่งนะครับที่เขาจะต้องเก็บรายละเอียดต่อนะครับก็ใครสนใจนะครับ step การทำรถ restore นะครับสนใจเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อทางเพจนะครับ เจ เอ เอ เอฟ Body Shop นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe วันนี้ขอขอบคุณ
คงไม่รู้ไหนคงไม่รู้ไหน
ลูกค้ามากนะครับ
คนรักสิ่งที่เป็นร้อยน้องเราสิเราสิเอาเลยไว้ที่ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่บางเลอูซี่ชาบอดี้ช็อปที่อูซี่ชาบอดี้ช็อปที่อูซี่ชาบอดี้ช็อปก็อูซี่ชาบอดี้ช็อปปังเลย